ดังนั้นพวกลูกต้องย้ายมาอยู่ที่มอเนเซพ่อกับแม่ของเขาว่าอย่างไรบ้าง
พ่อกับน้องชายตัวโตจะต้องเดินขึ้นไปวาโบนัสกาทุกวันบางครั้งแม่ก็ไปด้วยส่วนน้องเล็กๆดีใจกันมากเลยค่ะ
แล้วเธอล่ะ
คุณพ่อคงไม่ต้องถามลูกมีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้วัด เหมือนกับมีหน้าต่างวาโบนัสกาอยู่เลยค่ะ
มาอินพ่อมีเรื่องจะคุยด้วย มีโรคระบาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน บางคนอาการหนักเป็นข่าวที่ยังไม่เปิดเผยรู้กันในครอบครัวผู้ป่วยจำเป็นต้องสวดมากๆเมื่อกองทัพฝรั่งเศสกลับจากสงครามผ่านมาแถวๆนี้ อาจได้ทิ้งอะไรบางอย่างที่เลวร้ายมากซึ่งเราไม่คาดคิดก็ได้
ขอคุณพ่อช่วยบอกหน่อยค่ะว่าจะให้ลูกเตรียมตัวยังไงบ้าง
พ่อยังบอกอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ แต่สบายใจเถอะ พ่อมั่นใจในตัวเธอเสมอยิ่งกว่านั้นเรามั่นใจในพระเจ้าได้อย่างแน่นอน อย่าลืมสิ
ฉันกลัวมีคนตายด้วย
เขาบอกกันว่านี่เป็นไข้ไทฟอยด์
พี่มาอินพี่มาอินเร็วคุณพ่อเปสตาลิโนมาบ้านเราท่านกำลังคุยอยู่กับพ่อ
คุณพ่อทราบไม่ใช่หรือคะว่ามันเป็นโรคระบาด ยังจะส่งมาอินไปปรนนิบัติที่ป่วยอีกอะ ไม่เด็ดขาดนะคะคุณพ่อ แล้วใครจะช่วยดิฉันทำงานบ้านและดูแลเด็กๆล่ะคะ
ไหนจะงานในไร่องุ่นอีกล่ะหยุดไม่ได้นะครับ มาอินทำงานได้เท่ากับคนงานสามคนเลยทีเดียวครับเธออยู่ข้างบนผมไม่ให้มาอินไปเด็ดขาด แต่ถ้าเขาอยากจะไป ผมก็จะไม่ขัด
พ่อคะแม่คะ ลูกขออนุญาตไปนะคะ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือของลูก ทุกคนหายดีแล้ว อีกไม่นานหนูก็จะหายด้วยนะ คุณพ่อเปสริโนคะ ขอคุณพ่อช่วยมา ส่งศีลให้ลูกทุกวัน ก็พอแล้วค่ะ
เราควรจะห้ามเขาไว้ แต่เขาขอไปเอง
พูดอะไรกันคะแม่ คงจะดีไม่น้อย ถ้าหากว่าลูกได้ตาย เป็น มรณะสักขี แห่งความรัก
พ่อคิดไม่ออกเลยว่าถ้าขาดมาอินบ้านนี้จะเป็นยังไง คงจะเหมือนบ้านร้างแน่นอน พ่อก็บอกเขาแล้วว่าให้ระวังตัว เขาเป็นลูกสาวคนโต แล้วเขาจะหายไหม ถ้าหายเขาจะเป็นปกติหรือเปล่า
พ่ออย่าพูดอย่างนี้สิคะ พี่มาอินต้องหายแน่นอน ให้เราสวดภาวนามากๆอย่างที่พี่สวด
แม่พระได้ช่วยรักษาลูกให้หายและคืนลูกให้แก่เรา เพื่อบ้านเราจะไม่มีใครต้องร้องไห้อีก
ข้าแต่พระเยซู ลูกไม่สามารถตื่นแต่เช้าตรู่ได้อีกต่อไปทำงานหนักก็ไม่ไหวจะไปร่วมมิสซาแต่เช้าก็ไม่ได้ ถ้าพระองค์โปรดให้ลูกมีชีวิตอยู่ต่อไปโปรดให้ทุกๆคนลืมลูกเถิด ขอพระองค์ทรงระลึกถึงลูกแต่เพียงผู้เดียวก็เพียงพอ พอถึงฤดูใบไม้ผลิลูกก็คงจะแข็งแรงขึ้น